การบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะมีอยู่2ช่วงใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงฤดูแล้ง ฤดูแล้งของเราที่บริหารจัดการเนี่ยเริ่มตั้งแต่1พฤศจิกาปี63นะครับจะไปสิ้นสุดคือ30เมษาปี64ตอนนี้เราก็ถือว่า บริหารจัดการมาแล้วประมาณครึ่งทางแล้วก็ประมาณคือ3เดือนคงเหลืออีก3เดือนนะครับตรงนี้ส่วนฤดูฝนเนี่ยก็คือตั้งแต่1พฤษภาปี64ยันไปถึง31ตุลาปี64นะครับตรงนี้ในช่วงนี้ถามว่าปริมาณน้ำเป็นอย่างไรถ้ามองถึงว่าเขื่อนกักเก็บน้ำของเราเนี่ยมีทั้งหมดอยู่35แห่งเขื่อนใหญ่ๆนะครับตั้งแต่ตอนเหนือลงมามีเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อน35แห่งแยกเป็น2ส่วนคือส่วนของดูแลบริหารจัดการโดยกรมชลประทาน25เขื่อนอีก10เขื่อนเนี่ยดูแลโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนบางลางเขื่อนเชี่ยวหลานอะไรเงี้ยนะครับก็อยู่ความดูแลของการไฟฟ้าและอ่างขนาดกลางทั้งหมดประมาณสัก412แห่งเบ็ดเสร็จณปัจจุบันเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ 44,700 ล้านตัวเลขกลมๆหรือประมาณสัก 59% เทียบกับปีที่แล้วเวลาเดียวกันนะครับมีปริมาณใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นการกระจายตัวของเขื่อนนะครับอ่างเก็บน้ำเราในปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วแต่จะมีจุดอ่อนจุดที่น้ำน้อยคือที่ไหนครับคือที่เขื่อนภาคตะวันตกเขื่อนวชิราลงกรณ์กับเขื่อนศรีนครินทร์ณปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ น้ำต่างถึง 4,000 ล้าน ปีที่แล้วมีณเวลาประมาณสัก 8,000 ล้านปีนี้ประมาณสัก 4,000 ต้นๆน้ำใช้การนะครับก็ถือว่าภาคตะวันตกเองก็ถือว่าน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วมาก ภาคกลางนะครับก็จะมีเขาเรียกลุ่มเจ้าพระยาก็จะมีอยู่4เขื่อนหลัก เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อน ป่าสักณ1พฤศจิกาปีที่แล้วและปีนี้นะครับ1พฤศจิกาปี63เนี่ยถือว่าต้นฤดูแล้งเรามีน้ำประมาณสัก 5,773 ล้านเขาเรียกน้ำใช้การเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ1พฤศจิกาปี62เนี่ยมี 5,377 ล้านถือว่ามากกว่าปีที่แล้วประมาณสักปี62ประมาณสัก400 ล้านซึ่งใกล้เคียงเลยถือว่าใกล้เคียงในเชิงของปริมาณน้ำแล้วเพราะ2ลุ่มคือลุ่มแม่กลองกับลุ่มเจ้าพระยาเนี่ย ปริมาณน้ำใช้การเนี่ยถือว่าน้อย เพราะเราวางแผนในการจัดการน้ำต่างๆเนี่ยกิจกรรมที่จะใช้ น้ำเนี่ยเราจัดลำดับอย่างนี้นะครับว่าอันที่1ฤดูแล้งเนี่ยต้องทำเพื่อจัดการเรื่องอุปโภคบริโภคก่อนชีวิตคนอะไรต้องมาก่อนเลยอันที่2ก็ต้องเพื่ออะไรครับรักษาระบบนิเวศคำว่ารักษาระบบนิเวศคือการควบคุมคุณภาพน้ำตลอดจนถึงชีวิตสัตว์น้ำตลอดจนรักษาเสถียรภาพของคันคลองต่างอันนี้เป็นอันดับ2อันดับ3นะครับต้องสำรองน้ำไว้ต้นฤดูฝนหน้า สิ่งสำคัญนะครับตัวสำรองนะครับสำคัญเลยเพราะอะไรภายใต้ความผันผวนของอากาศเนี่ยเราไม่ทราบฝนจะทิ้งช่วง หรือตกช้า ทำนานี่เสี่ยงครับคือเราจะไม่มีแผนการส่งน้ำในระบบเลย ใช่ครับคือเนี่ยฮะอันนี้เป็นข้อสั่งการข้อห่วงใยข้อสั่งการของ ท่านรัฐมนตรีน้ำอุปโภคเพียงพอต้องเพียงพอตลอดทั้งปีใช่ไหมตรงนี้แล้วก็มีการสำรองน้ำไว้ พอครับ ถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดนะครับและทำตามแผนที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปอย่างไรก็ตามนะครับน้ำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในการจัดการน้ำเนี่ยกรมชลประทานไม่สามารถจัดการได้ต้องร่วมมือร่วมใจกันจัดการทุกภาคส่วนโดยกรมชลประทานมีหน้าที่คือให้ข้อมูลทางด้านวิชาการนะครับเพราะว่ามีระบบน้ำต่างๆในการกำกับดูแลควบคุมพวกอาคารชุมชนต่างๆนะครับสำคัญคือพี่น้องประชาชนนะครับต้องช่วยกัน ระยะยาวอย่างนี้นะครับว่าเรามองว่าการจัดการน้ำเนี่ยครับมันจะมีแผนยุทธศาสตร์แผนจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี เพราะแผนงานต่างๆก็มีการก่อสร้างพัฒนาแหล่งน้ำใหม่อย่างในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ต้องมีโครงการผันน้ำนะครับจากน้ำยวมมาเขื่อนภูมิพลตรงนี้อยู่ระหว่างการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอยู่ถ้าทำเสร็จก็สามารถจะผันน้ำจากน้ำยมที่จะระบายทิ้งมาเก็บไว้ในเขื่อนภูมิพลได้อีกหรือกระทั่งในภาคอีสานก็จะมีการพัฒนาโค้งเลยชีมูลอันนี้โครงการกำลังศึกษาอยู่นะครับส่วนระยะเร่งด่วนเราจะมีการขุดลอก พัฒนาเก็บกักน้ำให้มากที่สุด